สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ไบค์คลับช่องของเราที่จะพาคุณไปพบกับรีวิวมอเตอร์ไซค์และสกูตเตอร์ใหม่ๆวันนี้เราจะพาคุณไปดู Honda ADV 160 รุ่นปี 2025 ที่หลายคนรอคอยกันอยู่ว่ามีอะไรใหม่บ้าง และราคาจะเป็นอย่างไร Honda ADV 160 เป็นสกูตเตอร์แนวแอดเวนเจอร์ที่ได้รับความนิยมมากในหมู่คนรักการเดินทางและใช้งานในเมือง ปี 2025 นี้ Honda ได้นำเสนอการอัปเกรดใหม่ที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวขึ้น เครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้มากยิ่งขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Honda ADV 160 ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Adventure Scooter ไว้อย่างครบถ้วน ด้วยดีไซน์ที่ดูดุดันไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความสว่างมากขึ้น และเพิ่มระบบ DRL Daytime Running Light เพื่อเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ในเวลากลางวัน นอกจากนี้ยังมีการออกแบบแฟริงใหม่ที่ช่วยลดแรงต้านลม ทำให้การขับขี่สบายยิ่งขึ้น ด้านเครื่องยนต์ Honda ADV 160 ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ ESP บวกขนาด 157 ลูกบาศก์เซนติเมตร 4 จังหวะ 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ 16 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 14.7 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที เครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้ให้ประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้น และมีการปรับปรุงระบบหัวฉีด PGM-FI ให้มีการเผาไหม้ที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น นอกจากนี้ Honda ยังติดตั้งระบบ HSTC Honda Selectable Torque Control หรือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่บนพื้นผิวที่ลื่น เช่นถนนเปียกหรือเส้นทางที่เป็นดินทรายอีกทั้งยังมีระบบเบรก ABS ที่ล้อหน้าช่วยลดโอกาสการล้อล็อกเมื่อต้องเบรกกระทันหัน ช่วงล่างของ ADV 160 ยังคงใช้โช้คอัพหน้าแบบเทเลสโคปิก และโช้คหลังแบบ sub tank จากโชวะที่ช่วยรองรับแรงกระแทกได้ดีทำให้สามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจแม้ต้องเจอเส้นทางขรุขระ ในส่วนของฟีเจอร์ Honda ADV 160 ปี 2025 มาพร้อมหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ที่แสดงข้อมูลสำคัญครบถ้วนทั้งความเร็วระดับน้ำมันระยะทางรวมถึงไฟแจ้งเตือนต่างๆ มีระบบกุญแจสมาร์ทคีย์ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน และยังมีช่องชาร์จ USB Type C ที่ใต้เบาะสำหรับชาร์จอุปกรณ์มือถือขณะเดินทาง อีกหนึ่งจุดเด่นที่หลายคนสนใจ คือพื้นที่เก็บของใต้เบาะ Honda ADV 160 ปี 2025 มีพื้นที่เก็บสัมภาระขนาด 30 ลิตร ที่สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้สบายๆทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวันและทริปท่องเที่ยวระยะไกล สำหรับสีสันของ Honda ADV 160 ปี 2025 มีให้เลือกหลายสี เช่นสีแดงสีดำด้านสีเทา และสีน้ำเงิน เพื่อให้เหมาะกับสไตล์ของแต่ละคน มาถึงเรื่องราคากันบ้าง Honda ADV 160 ปี 2025 เปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาประมาณ 99,900 บาท ซึ่งอาจแตกต่างกันไปตามแต่ละดีลเลอร์ และอาจมีโปรโมชั่นพิเศษในช่วงเปิดตัว โดยรวมแล้ว Honda ADV 160 ปี 2025 เป็นสกูตเตอร์แนวแอดเวนเจอร์ที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นเดิม แต่ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นทั้งในด้านสมรรถนะ ความสะดวกสบาย และความปลอดภัยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถสกูตเตอร์ที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและออกทริปได้อย่างมั่นใจ นี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Honda ADV 160 ปี 2025 หากคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bike Club ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ